นอกเหนือจากเรื่องของ สี่จี แล้วนะคะ วันนี้กลับมาดูเรื่องของภาคการลงทุนกันบ้างนะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ตกลงมาค่อนข้างหนักนะคะ ในวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ไม่สุขสำหรับนักลงทุนนะคะ เพราะว่ากระดานแดงเหลือเกินค่ะ ตลาดตกลงไปถึงประมาณ สิบสี่จุดสี่สี่ จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะเป็นผลกดดันนะคะมาจากการลดความเสี่ยง สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนักวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้นักลงทุนก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเฟดจะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ ในช่วงความของความไม่แน่ใจนี้ก็ทำให้เกิดแรงเทขายกระหน่ำเลยนะคะ ทั้งตลาดของกระดานเซ็ตห้าสิบกระดานเซ็ตร้อยแล้วก็กระดานของ เอ็ม เอ ไอ ซึ่งแรงขายนี้นะคะก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นเอเชีย ที่วันนี้เรียกว่าก็แดงเกือบยกแผงเหมือนกันนะคะ ตลาดหุ้นโตเกียววันนี้ลงไป สามสิบห้า จุดนะคะ สเตรทไทม์ลบไป สี่สิบ จุด ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ลงไป ยี่สิบ จุด และห่างเสงวันนี้ร่วงไป ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม จุด หรือว่าประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะ เปิดการซื้อขายมาภาคบ่ายวันนี้ก็เห็นอาการชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้เริ่มที่จะขายลดความเสี่ยงนะคะ นักลงทุนขอแตะเบรกเพื่อรอดูข่าวใหญ่ในสัปดาห์หน้า เป็นเหมือนกันทั่วทั้งโลกเลยนะคะ วันนี้ลอนดอนลงไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แฟรงก์เฟิร์ตร่วงไปเกือบร้อยจุดนะคะ แล้วก็กระดานของปารีสติดลบไป สี่สิบ จุด หรือว่าประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นักลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ นักวิเคราะห์ก็แนะนำบอกว่าตอนนี้ก็เป็นจังหวะในการสะสมหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ จากโครงการใหญ่ๆ อย่างเช่นโครงการประมูล สี่จี นะคะ กับหุ้นที่เป็นหุ้นของ Advance ก็น่าจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มค้าปลีกและหุ้นในกลุ่มธนาคารด้วยนะคะ